การส่งออกข้าวหอมมะลิไทยไปยังสหรัฐตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคมที่ผ่านมาครับไทยส่งออกได้กว่า 200,000 ตันนะครับนายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยบอกว่าเพิ่มขึ้น20%ครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับเนื่องจากผู้นำเข้ากังวลครับว่าราคาข้าวจะปรับตัวสูงขึ้นหลังจากโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐประกาศขึ้นภาษีนะครับ นอกจากนี้สิ่งที่น่ากังวลก็คือการเปลี่ยนแปลงระบบการขนส่งโลจิสติกโลกเนื่องจากสหรัฐประกาศว่าจะขึ้นภาษีสินค้าที่ขนส่งโดยเรือที่ผลิตจากจีนซึ่งปัจจุบันครับเรือขนส่งสินค้า80%ผลิตในจีนนะครับจะส่งผลกระทบต่อการส่งออกข้าวเพิ่มขึ้นอีก6 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันโดยหวังว่ารัฐจะเจรจาลดภาษีสำเร็จครับ
ค่าใช้จ่ายมันจะต้องสูงขึ้นเรื่อยๆนะอย่างที่ผมบอกเรือจีนนะครับในอนาคตถ้าเป็นเรือที่สร้างในประเทศจีนก็จะถูก tax ด้วยถ้าสมมติเรือนั้นเข้าไปอเมริกานะฮะอันนี้เราก็ยังไม่รู้แน่ว่าเป็นยังไงเพราะฉะนั้นไอ้ต้นทุนในการขนส่งต่างๆมันก็จะแพงมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะเราก็ต้องดูว่าสถานการณ์เป็นไงคือสิ่งที่ค้าขายที่เรากลัวที่สุดคือความไม่แน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นเรายังไม่แน่นอนเลยวันนี้ว่าภาษีเราจะเป็น 10% หรือเป็น 15% หรือจะเป็น 20% นะครับแล้วมีค่าใช้จ่ายตัวอื่นอีกไหมที่จะเพิ่มขึ้นมาอันนี้ทำให้การค้าขายเนี่ยลำบาก
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยอมรับค่ะว่าทิศทางการส่งออกข้าวในปีนี้มีหลายปัจจัยที่น่ากังวลเนื่องจากอินเดียกลับมาส่งออกข้าวการปรับขึ้นภาษีตอบโต้ของสหรัฐซึ่งจำเป็นต้องหาตลาดใหม่ขึ้นมารองรับค่ะ
ติดต่อกับทาง USTR ตลอดและแลกข้อมูลกันตลอดเหมือนที่ผมบอกเราติดต่อตั้งแต่ปลายปีที่แล้วละตั้งแต่มีชื่อเขาแล้วก็พยายามอธิบายว่าไทยเนี่ยพร้อมไทยเรามีเป็นมิตรกับประเทศของอเมริกามานานคือการเจรจากับสหรัฐเนี่ยเขามองทุกมิตินะฮะเขาไม่ได้มองมิติเดียวเราก็พยายามที่จะหาทุกมิติที่จะคุยเจรจากับเขาซึ่งเชื่อว่าน่าจะมีผลการเจรจาที่ดีนะฮะคงต้องรอเวลานิดหนึ่ง
ประธานสมาคมค้าปลีกไทยครับมองว่าแม้ว่าสหรัฐจะเลื่อนการขึ้นภาษีตอบโต้ออกไป 90 วันนะครับแต่สำหรับจีนและสหรัฐตอนนี้มีการเก็บภาษีแล้วในอัตรา 245% ครับสิ่งที่ผู้ประกอบการกังวลก็คือสินค้าจีนที่จะไหลเข้ามามากขึ้นนะครับและถ้าครบกำหนดเลื่อนขึ้นภาษีตอบโต้ก็เชื่อว่าจะมีสินค้าต่างชาติที่ไหลทะลักเข้ามามากขึ้นจึงต้องการให้รัฐควบคุมอย่างเข้มงวดนะครับเพราะกระทบกับธุรกิจในประเทศ
กำแพงภาษีไม่ได้กระทบกับประเทศไทยประเทศเดียว หลาย ๆ ประเทศเลย แล้วก็แน่นอนประเทศคู่ค้าหลัก ๆ ของเขาเนี่ยซึ่งสามารถที่จะผลิตสินค้าได้ต้นทุนที่ถูก เขาก็ต้องหาทางระบายออก พอระบายออกเนี่ยประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งนะครับที่เขาส่งมาระบายออกในประเทศเรา พอเข้ามาเนี่ยมันจะกระทบแน่นอนกับสินค้าของเราที่เราผลิตเนี่ยต้นทุนถ้าสูงกว่าเขาเนี่ยจะขายยากกว่า ดังนั้นแน่นอนสินค้าเหล่านั้นก็จะเข้ามาล้นในตลาดของประเทศไทยเช่นกัน
ประธานสมาคมผู้ค้าปลีกไทยครับประเมินนะครับว่าจากมาตรการภาษีสหรัฐจะกระทบการกดดันภาคการส่งออกของไทยการท่องเที่ยวชะลอตัวและคาดว่า GDP จะหดตัวเหลือ 1 ถึง 1.4 จากที่คาดการเอาไว้ 2.7 ถึง 3 นะครับขณะที่ธุรกิจค้าปลีกครับคาดว่าปีนี้ขยายตัว 3.4 ครับลดลงจากช่วงปี 65 และปี 66 ที่ขยายตัวได้ร้อยละ 5.9 นะครับจึงเสนอให้รัฐบาลกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการแจกเงินดิจิทัลเฟส 3 กระตุ้นภาคการท่องเที่ยวผ่านมาตรการภาษีคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ให้กับนักท่องเที่ยวที่มียอดซื้อสินค้าขั้นต่ำ 3,000 บาท การจัดเขตปลอดภาษีสำหรับสินค้าไลฟ์สไตล์นะครับหรือว่า Shopping Paradise Sandbox เมืองท่องเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวครับ